สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์มดนะคะ และนี่คือรายการของฝากจากศูนย์ภาษา Language Tips from ดี อาร์ ยู Language Center รายการที่จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ และสนุกไปกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของภาษาต่างประเทศ โดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่ท่านจะหันซ้ายหรือหันขวาก็ต้องเจอชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วถ้าชาวต่างชาติเนี่ยเดินเที่ยวๆอยู่อยู่ในต่างแดน แล้วเกิดหลงทางขึ้นมาจะทำอย่างไรดีล่ะคะ แน่นอนค่ะ เขาก็ต้องมาถามเจ้าถิ่นอย่างเรานั่นเองค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยการบอกทางเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยังคงเป็นปัญหาหลักเลยสำหรับคนไทยโดยส่วนมากค่ะ หลายคนยังคงบอกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเราเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจค่ะ การช่วยเหลือผู้อื่นนั้นอยู่ในพื้นฐานนิสัยของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราเตรียมตัวที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการบอกทางต่างชาตินั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้ค่ะ ทางศูนย์ภาษานะคะ ก็จะนำเสนอวลีคำศัพท์ แล้วก็โครงสร้างประโยคที่ใช้ในการบอกทางเป็นภาษาอังกฤษให้กับท่านผู้ชมนะคะงั้นเราลองไปดูกันก่อนนะคะ ว่าเมื่อคนไทยส่วนมากเนี่ยเขาเจอฝรั่งเข้ามาถามทางเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาแบบนี้อย่างไรค่ะ
Excuse me, could you tell me where the registry office is? Excuse me, do you know where the registry office is?
เป็นอย่างไรบ้างคะก็ผ่านไปแล้วนะคะ ทุกท่านก็ได้เห็นตัวอย่างของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของแต่ละคนแล้วนะคะ หลายคนนั้นอาจจะนึกขำอยู่ในใจนะคะ ว่าทำไมเหมือนเราจังเลย แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปค่ะ อย่างที่อาจารย์มดได้บอกไว้นะคะ ว่าวันนี้ทางรายการได้นำเสนอตัวช่วยให้ท่านแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มจากการตอบรับก่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดฝรั่งเข้ามาถามทางกับท่านแล้วท่านไม่รู้ทางคิดยังไงก็คิดไม่ออกสักที จะบอกฝรั่งอย่างไรดีนะคะ วิธีการบอกฝรั่งว่าไม่รู้ทางจริงๆเลย สามารถบอกได้หลายแบบนะคะ แต่วันนี้ทางรายการจะขอนำเสนอเพียงแค่บางตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ท่านสามารถพูดได้ว่า I'm sorry I don't know. I'm sorry I don't know หรือแบบที่สองนะคะ สามารถพูดได้ว่า I'm sorry I have no idea.
I'm sorry, I have no idea. โดยถ้าเกิดท่านรู้ทางนะคะ แล้วท่านเองก็จะไปทางนั้นอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกเส้นทางอะไรมากค่ะ แสดงน้ำใจสักนิดให้เขาเดินไปด้วยกันก็ได้นะคะ โดยการที่จะชวนเขาเดินไปด้วยกันนั้นสามารถพูดได้ว่า You can follow me, I'm going there too. You can follow me, I'm going there too. ซึ่งแปลว่าคุณเดินตามฉันมาก็ได้ค่ะ ฉันจะไปทางนั้นอยู่พอดีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านรู้สึกว่าการบอกทางนั้นมันซับซ้อนยุ่งยากเกินไป ท่านพอมีทักษะในการวาดรูปอยู่เล็กน้อย จะขอวาดแผนที่ให้เขาแทนก็สามารถทำได้นะคะ โดยการพูดว่า Do you want me to draw you a map? Do you want me to draw you a map? ซึ่งแปลว่า ให้ฉันวาดแผนที่ให้เอาไหมคะ เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการบอกทิศทางที่สำคัญที่ท่านควรจะรู้ไว้จริงๆแล้วมีอยู่เพียงแค่ สาม คำเท่านั้นเองค่ะ ถ้าท่านรู้ สาม คำนี้แล้วก็มีชัยไปกว่าครึ่งเลยค่ะคำศัพท์คำแรกที่ควรรู้ไว้นะคะ คือคำว่าตรงไปค่ะคำว่าตรงไปในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า go straight go straight คำว่าตรงไปนะคะ ส่วนต่อไปคือคำว่าเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า turn left turn left และเลี้ยวขวาภาษาอังกฤษออกเสียงว่า turn right turn right ถ้ารู้สามคำนี้ก็รอดตัวค่ะ แต่ทีนี้นะคะต้องรู้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะคำว่า go straight ซึ่งแปลว่าตรงไปนะคะ จะต้องตามด้วยข้อมูล สาม อย่างด้วยกันค่ะ สาม อย่างนั้นนะคะก็คืออย่างแรกค่ะ ก็คือชื่อของสถานที่หรือว่าจุดสังเกตสำคัญสำคัญค่ะ สอง ก็คือเรื่องของระยะทางโดยประมาณที่ใช้ในการเดินทาง และ สาม เรื่องของระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางโดยประมาณเช่นกันค่ะทีนี้เนี่ยก่อนที่ท่านจะใส่ชื่อสถานที่หรือว่าจุดสังเกตสำคัญสำคัญนั้นลงไป ท่านจะต้องใส่คำว่า to the to the ข้างหน้าสถานที่นั้นด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการบอกฝรั่งว่าให้เดินตรงไปถึงป้ายรถเมล์สามารถพูดได้ว่า go straight to the bus stop go straight to the bus stop ถ้าเกิดคำหลัง go straight นะคะ เป็นเรื่องของระยะทางหรือระยะเวลานะคะ จะต้องใส่คำว่า about About ข้างหน้าระยะทางหรือระยะเวลาด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการบอกฝรั่งว่าให้เดินตรงไปประมาณ ห้า นาที ก็พูดว่า go straight about five minutes. Go straight about five minutes. และถ้าเกิดต้องการบอกว่าให้เดินตรงไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ให้พูดว่า go straight about five hundred meters. Go straight about five hundred meters. สำหรับคำว่า turn left และก็ turn right ซึ่งแปลว่าเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวานั้นนะคะ จะต้องตามหลังด้วยสถานที่หรือว่าจุดสังเกตสำคัญสำคัญค่ะ แต่ก่อนที่ท่านจะใส่ชื่อสถานที่หรือว่าจุดสังเกตสำคัญสำคัญนั้นได้นะคะ ท่านต้องใส่คำว่า at the at the ข้างหน้าชื่อสถานที่นั้นก่อนด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดต้องการบอกฝรั่งว่าให้เลี้ยวซ้ายที่ไฟจราจร ก็สามารถพูดได้ว่า turn left at the traffic lights. Turn left at the traffic light เป็นต้นค่ะ ทีนี้นะคะ เราลองมาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะสำหรับการบอกทิศทางนะคะสำหรับคำศัพท์กลุ่มแรกค่ะ ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ หรือว่าจุดสังเกตสำคัญสำคัญต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า สามแยก ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า junction junction คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าสี่แยกค่ะ สี่แยกภาษาอังกฤษออกเสียงว่า intersection intersection อีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า หัวมุมค่ะคำว่าหัวมุมในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า corner corner คำว่าคลองค่ะ คลองในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า canal canal คำว่าท่าเรือค่ะ ท่าเรือในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า pier pier คำว่าสะพานค่ะ สะพานในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า bridge bridge คำว่าสะพานลอยออกเสียงว่า footbridge footbridge คำว่าทางรถไฟภาษาอังกฤษออกเสียงว่า railway railway และสุดท้ายค่ะคำว่าทางข้ามม้าลายค่ะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า pedestrian crossing pedestrian crossing ทีนี้เราลองไปดูกลุ่มอื่นกันบ้างนะคะ นั่นคือกลุ่มคำเกี่ยวกับระยะทางค่ะ ซึ่งมีคำศัพท์อยู่ด้วยกัน สองคำเท่านั้นเองค่ะ ก็คือคำว่าเมตร และกิโลเมตรค่ะคำว่าเมตรในภาษาอังกฤษนั้นออกเสียงว่า meters Meter ถ้าเป็นคำว่ากิโลเมตรนะคะ ในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า kilometers kilometers ส่วนคำศัพท์ในหมวดของเวลานะคะ มีอยู่เพียงสองคำเท่านั้นเช่นเดียวกันค่ะ คำแรกก็คือคำว่านาที ออกเสียงว่า minute minute และคำสุดท้ายก็คือคำว่าชั่วโมงค่ะ ซึ่งออกเสียงว่า hour hour ค่ะ คุณผู้ชมนะคะก็ได้รู้ถึงประโยคพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ใช้ในการบอกเส้นทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อาจารย์มดนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ว่าท่านจะนำไปฝึกปฏิบัติตามกันได้นะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งคำติชม หรือว่าคำถามเกี่ยวกับประโยคภาษาต่างๆ ที่ต้องการรู้มาได้ที่ศูนย์ภาษาอาคาร สาม ชั้น สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ ติดตามชมรายการของฝากจากศูนย์ภาษา Language Tips from D R U Language Center ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์มดต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับของการเก่งภาษาก็คือการขยันฝึกฝนค่ะ สวัสดีค่ะ See you later. Bye.